สบายดีพี่น้องจ้ะ มื้อนี้มาซ่วยตั้งกองงานบุญงานศพจ้ะพี่น้อง
บ่แล้ว บ่แม่นของบ่อิงได้ ของบ่อิงมันเลือกซื้อที่เลย นี่ไปซื้อของในบ้านห้อง
รู้แล
หน่อ้ไม้เพิ่นก็ซื้อได้มาเฮ็ด
ว
ทำของอีของมีก็บ่ได้ซื้อนะมันดอก
แกงให้เพิ่นกิน
อันนั้นมันละลาย ของมีนะของมันหมด มันเอาให้
มันมีจักสุมของไปอิงฮะ
หลายสุมอยู่แต่บ่ทันได้ขึ้น
โอ้ไปซื้อผักคะ
น้อยเดียว
มื้ออื่นบ่เฮ้ย
แยง
อันนะ ตั้งกองมื้ออื่นหวา
มื้อแลง มื้อใส่บาตร
เออ
เนาะ
บ่แลอันเขาสร้างเอาไปตู้มาเฮ้อเดี๋ยวสนะไว้ใส่อ้อ
ของมื้อตั้งมื้อแลงกันเนาะมื้อใส่บาตรแล้วก็แล้วเนาะ กำลังดูดโหนกอีก
พูน
แล้วว่าเอามาแกงใส่โน่
ไปเปิดซื้ออีตู้ก่อนนี่
เดี๋ยวยันบ่าวจอนนี่ลงโหนกให้
อืม ตู้แต่เมื่อคืนในหนองนะ
บ่ใส่ผักคะนี่เธอผู้เฒ่าเพิ่น
เพิ่นว่าตั้งแต่เมื่อวานเนาะ
คนเฮาใส่
กินกระแบงออก
แม่นสิเบิดน้ำมันจักก้านละ
เอาผักกะแยงเอา
หนองแห้งอยู่ว่ะไอ้กอย เอ้ยกอย ไอ้กอย ดูดเมื่อวานนี้
เอากูเห็นทหารมาเป็นรถคันไถไปตัว
แต่แฮงน้ำมันละเนาะ
โอ้ย มันหมดเป็น 500,000 เลยกอยแต่เมื่อวานนี้มานะ
บอกฝ่ายเฮานะคน บอกฝ่ายน้องเฮานะ
บักอันนี้ก็อันนึงเลย โอ้ มึงเศร้าซะ ไปหาเอ็ดอันอื่นไป
เออ
ไป
<laughs>
หาย่อง
คั้นกะทิอันนี้เฮ้ย
โอ้
มันยังไม่อยู่ไกลนะสาวไป
ไก่อันนี้ย่องนางค่ะนะ ปั้นเอา
นี่มาปอกให้หมู่หล่ำอยู่นี่นะ
อาจจะปอกง่าย
<laughs> อันนี้เฮ้ย ไปคั้นกะทิอันนี้
ใครแน่ก็จะว่าเป็นมื้อวันพุธ เขาจะว่า
อะไร
เลือดเป็นมื้อวันพุธ เขาจะบอกใครนิดนึง เขาจะโทรมาแล้ว เป็นมื้อวันพุธ
ฮะ
อันนี้เป็นสังเวียนอันสนามไก่ตี เบิ่งแม่ครัวเพิ่นอยู่พุ้นหลายๆ คน ป๊าด หอยจูบมีแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะ
แม่น ใหญ่คือว่าจะจ่อยนั่นแหละ คือว่าหอยตัวมาบ่จ่อยเลย หอยตัวมามื้อนั้นน่ะบ่จ่อยเลย
อันนั้นโมมันเฮาเลือกเอาเด้ อันนั้นน่ะ อันนี้บ่อายมันบ่ได้เลือกเด้ หอยอันนี้มันสิเป็นหอยไหม้ หอยเปลือกบางอะ แล้วมันคือจะมันจ่อยได้หอยอันนี้นะ เฮาเลยเลือกเอาหอยอันนี้ หน้าเต็มนี่เฮาไปเก็บนะ จ้าเป็นพ่อมันไปแล้วเนาะ ไปแล้ว
อันนี้เก็บเอาหรือซื้ออันนี้นะ
กูเว้าแล้วกูว่าดูดอัน
โอ้ยโม อันนี้เก็บหรือซื้อ
เก็บหอย
ว่าบ่แม่นว่าซั่น อันกูเอาอันน้องแคนว่าซั่น เอ้า ตัวน้องแคนมันสิไปแห้ง
ผัดกะเพราหม้อเมียตัวเอ็ด
เอาอันนี้คักขนาดเลยเนาะ แก๊บๆ ง่าย
ตัวหัวเดียวน้องแคนกันสิแห้งเนาะ สูบ
ไม่ มันเอามีดถูกก็บ่ได้สับเดี๋ยวนี้ก็
ไม่ตัดก็ได้ ตัดแก๊บแก๊บแก๊บ
ได้ มันทำมือตัด ตัดไว้ตัดโต๊ะเลย
เออ อันคลิปนี้
นี่คนขี้ตัดนะ
สวนมักแตง มักแตงนี่เนาะอันนั้นเนาะแม่นบ่
แม่น มักแตงแคระ มันแคระน้ำ น้ำบ่พอ แตงบ่ถม น้ำบ่ถมฝุ่น ตั้งแต่อีพ่ออันได้ไปยังบ่ได้หดจักเทื่อเลย แต่ย้อนแต่ฝนตกเทื่อแน่
ไคอยู่ดอกมักแตงมันอันเป็นหมากแล้วมันก็ยาวขึ้นอีกตื้มเลยนะ
ได้สิได้เก็บเลย <laughs> แขนเท่าน้อย เราบ่ได้ใด เออ ทำหายขึ้นได้เรื่องของเรา ไอ้ตัวน้อย
ให้ไปเบิ่งคนกองมัน ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังหยิบหมากเป้ง ห้อยกอง เอาเงินห้อยกองไว้หยังอยู่ เดี๋ยวเราสิพาเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นดูดหนอง อันนี้กำลังห้อยต้นอยู่
ก็เรียกว่าเขาเอากำไรนะ กำไรจะละแสนต่อแสน กำไร
เปลี่ยนแสนนึงได้ 200,000
บ่เข้าเรื่องกันเนาะ
เปลี่ยนแสนนึงได้ 200,000 นะ
บอกแล้วอย่าไปเว้านำกู ตัวนี้ใส่สามเลยใช่ไหมเนาะ อันนี้ใส่สามนะ ใส่สามตัวนี้
หนองปลาจ้ะพี่น้องจ้า มันดูดตั้งแต่เมื่อวานนี้ น้ำมันออกบ่อมันนานแห้งจ้ะพี่น้อง คุณ ทางคุณมันเพิ่นสิงมแล้วบ่ทางคุณนะ เบิดน้ำมันบ่แม่นน้อยแล้วพี่น้อง หมดเป็น 500,000 แล้ว 500,000 ก็ 2,000 บาทแล้วจ้ะพี่น้อง ดูดแต่เมื่อวานนี้ คือสิแห้ง คือได้งมก็บ่แม่นธรรมดานะพี่น้องเนาะ ปลาเบิ่งทรงสิหลายอยู่ เพิ่นเอา เมื่อกี้เพิ่นก็เก็บปลาซิวขึ้นมาแก้ดัง เห็นเพิ่นเอาไปปลาซิวไปก้อยอยู่ จักหน่อยจอนนี่ก็สิไปซีมนำเพิ่นแหล้ว
ก้อนเนาะ
ตายนะพวกนี้
อันนี้ใส่แกงหน่อ
ที่มันนักตายไปถึงเขาพวกนี้นะ โต๊ะบ้านคนที่ตายอันมาว่าเปียกคือมึงเบิ่งหลานมึง
ว่าจะตายหายไปนี่ค่ะกำลังเมื่อเพิ่นรักใครลงแรงลงแรง
ลงข้างทางเลย
เฮ้ยพอดอกมืดตึ๊บเลย
ถ้าเป็นหน้ากูดำเด้อมึงเด้อหน้ากูก็พามึงค่ายมึงคักแน่เด้อ
โอ้ น้ำมาใหญ่เพิ่นกินเพิ่นเมื่อยเลย
แค่
ว่าโอ้โมกูสิไทย
อ้าว เขาถามอโมว่าได้แล้ว กินแต่เป๊ปซี่แล้วว่าได้แล้ว
บอกเอออยู่นี่แหละก็บ่ได้ไปไม่ได้กูแล้วบอกมัน บัดนี้อัน เขตสำหรับปนันเอากูบ่ได้
โอ้มือแรงมาว่ะ ฮะ
มานี่
โทรแล้วทุกคนน่ะ
ยังบ่ฮู้เอ้เหรอ
แม่งานโกง
โอ้โหถามเพิ่นนำบ่เอาดอกค่อยบ่ต้องเอา
เป๋ากระทาสั่งอันนั้นก็สิเป๋าเอา ก่อนยังพอได้มาลูก
นี่คือการให้เกาะปอกนอรวม
ไม่เขากินก้อนใส่น้ำหลังแก้ว
อันนั้นก็ มันยังผลิต
กำลังคนข้าวต้มอยู่ คนคน คนข้าวต้ม
ส่งสีเหลืองอันนั้นเลย เออถูกนั่นแหละ
แกงหน่อไม้ให้ซุปผัก
โมอาจจะเก็บตู้ เก็บตู้
ไม่อยากเป็นสีอะนะ
น้ำตาล
อ๋อ
ได้ค่อยแห้งคิดไว้แล้วค่อยจังเด้ไป เฮ็ดจังได๋มันจังสิถือ ค่อยคิดว่าเฮ็ดจังได๋มันจังสิถือ
มากอย่างนี้
โอ้ยมักสละอา
มาผ่า มากับพูดก็
คือกันต่างแต่อันส้มหวาน
ปลาทำลายแตกจุดจวด
น้ำตาลคือเอามาโลด
กินเป็นตาแซ่บเนาะ
เอาน้องเขาไปใส่ละ
น้อยปะเมื่อ
ยังคุณรถแล้วเอาคุณแม่อย่างแล้วรับลูกเราเหรอ
ลูกออกไปครับเลย
ไปจะไปจะผัวเขาอยู่
น้ำลายแตกจวดๆเลย
อยู่คนบ่ได้มา ตอนแรก บ่ส้มเนาะ แซ่บเนาะ
อืม
ไปตลาดมื้อเช้านี่เห็นแล้วว่าซื้อแล้ว เสื้อป๊อกป๊อกป๊อกหรอ อ่า
หมากม่วง มะม่วง ส้มมะม่วง ส้มมะผาง มะผางหวานใช่ปะ
แซ่บเลย
คนแรกเพิ่นก็สิไปห่อได้บัดนี้ ป๊าด แกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บขนาด
แซ่บแท้
ป๊าด เหลืองมักอื้อเลยเนาะ
ถ่ายเอาผู้อันเฮ็ดแน่
ใส่ตีนหมู
ถ่ายเอาหน้าผู้เฮ็ดแน่
ผู้เฮ็ดกัน
พวกแกงนอก
ใส่อันว่า
ตาย บ่มีแต่กูเนาะ ยืนก่อน
งาม แม่นแม่น อ่อมหอยจูบ
ผัดกะเพราหอย
อ๋อ
หอยหวาน
ผัดกะเพราหอยขม
เอาออกด้วยนี่ นักนักนัก
ว่าอยู่ เอา
มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวจ้า ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ผัดกะเพราหอยขม ซุปมักมี่ มีแต่กับข้าวเป็นอย่างแซ่บๆ มาฮะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
งานนี้เพิ่นก็มาดิ วันนี้แหละ เวียกก็ยังแต่ห่อข้าวต้มแหละพี่น้อง แล้วก็แล้ว ซั่นก็ฝากบรรยากาศส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้จอนนี่แน่ สุดท้ายกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ